สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้พบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมวันนี้อันดับแรกเลยจะเริ่มกันที่ราคาน้ำยางสดณหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองวันนี้กิโลกรัมละห้าสิบสองบาทแปดสิบสตางค์นะครับราคายังอยู่ที่เดิมคือยังทรงตัวมาหลายวันแล้วนะครับแล้วเราก็ไปดูกันที่ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคาก็จะอยู่ที่ ห้าสิบเก้าบาทสี่สิบสตางค์นะครับวันนี้ปรับลดลงไปที่ เก้าสิบแปด สตางค์นั่นเองครับยางแผ่นรมควันชั้นสามไม่อัดก้อนราคาก็จะอยู่ที่หกสิบสองบาทเก้าสตางค์นะครับวันนี้ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ สี่ สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้กิโลกรัมละ สี่สิบแปดบาทแปดสิบสตางค์นะครับวันนี้ยังปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ สิบ สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สดวันนี้ ที่ราคา ยี่สิบสี่บาทสี่สิบสตางค์นะครับปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ ห้า สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พักชั่วโมงราคา ยี่สิบหกบาทแปดสิบสองสตางค์ครับปรับบวกมาที่ หก สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค้างคืนราคาก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าบาทยี่สิบสี่สตางค์นะครับปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ สี่ สตางค์นั่นเองครับและยางเคลฟยางก้อนถ้วยชั้นต่ำวันนี้กิโลกรัมละ สามสิบสี่บาทสี่สิบสตางค์ครับปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ สี่ สตางค์นั่นเองครับและสุดท้ายนี้ไปชมตารางการซื้อขายราคายางพาราของต่างประเทศพร้อมๆกันเลยนะครับว่าทิศทางจะไปทางไหนนั่นเองครับ